สวัสดีค่ะอาจารย์พิงกี้นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 14 กันยายนนะคะ เรามาทำนายวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ 14 กันยายนอายุ 18 ขึ้นไป แล้วทุกท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ทุกๆเดือนเกิด ทุกๆปีพศเรามาเริ่มต้นกันค่ะ อาจารย์ทายให้ 5 คำถามนะคะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภ เริ่มต้นที่การงานของเรา ไพ่ใบแรกคือ 8 ถ้วย ไพ่ใบที่ 2 คือ 8 เหมือนกันนะคะ 8 ถ้วย 8 เหรียญนะ 8 เป็น infinity หมุนไปหมุนมานะคะ ทำนายว่าท่านที่มีหน้าที่การงานที่ดูเหมือนไม่คล่องตัว จะเริ่มดีขึ้น ท่านที่มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้น ให้ระวังนะคะ ไม่ว่าเป็นข้อตกลง การลงทุน หรือการทำงานในเรื่องแบบของ ให้เงินเซ็นนะ ให้เงินแบบรอเช็คผ่านอะไรแบบนี้ระวังนิดนึงนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรให้มีเรื่องของข้อตกลงที่ดีนะ เรื่องของตำแหน่งงานเป็นไปตามขั้นตอนถือว่าดีนะคะ เลข8ไม่ใช่เลขไม่ดี แต่เป็นเลขที่มีความหมุนเวียนนะคะ ให้ระวังนะคะ แล้วทีนี้เป็นเรื่องของการเงินในบัญชีของท่านนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Page of Wands ไพ่ใบที่2คือ6เหรียญ 6เหรียญเป็นความเมตตานะคะ ทำนายว่าท่านจะมีโอกาสโชคดีจากโชคลาภลาภลอย หรือแม้แต่โชคดีจากการแบ่งปันทรัพย์สินมรดก หรือแม้แต่การสิ่งที่ท่านเคยลงทุนไว้แล้วนะคะ จะมีประสบความสำเร็จนะคะ ทำให้ท่านมีโชคมีชัยมีโลภมีเงินเพิ่มขึ้นในบัญชีนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกของความรักคือ King of Wands ไพ่ใบที่2คือ7ดาบพาราซ่อนเร้นท่านใดที่มีความรักดีอยู่แล้วให้ระวังเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์ความไม่ซื่อตรงนะคะ ท่านผู้ใดที่ปรารถนางานแต่งงานนะคะ ก็เป็นไปตามการวางแผนอาจจะมีเลื่อนเพราะว่าด้วยเหตุผลของการไม่ลงตัวบางอย่าง แต่สุดท้ายแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักด้วยเช่นกัน ท่านผู้ใดที่ประสงค์ที่จะมีความรักเชื่อว่าจะมีแน่นอน ขอให้โชคดีสมหวังนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของสุขภาพ ไพ่ใบแรกของสุขภาพก็คือสามถ้วยชัยโยนะคะ ไพ่ใบที่2ที่สั้นดีมากๆเลยนะคะ ท่านผู้ใดที่มีเรื่องของข้อกำหนดการที่เรื่องของการ ผ่าตัดประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ไม่มีปัญหา ท่านผู้ใดที่ไม่มีอาการเจ็บป่วยก็ถือเป็นโชคดีมากๆนะคะ ท่านผู้ใดที่มีอาการเจ็บป่วยอยู่แล้ว ท่านจะหายวันหายคืนนะ ไม่ว่าท่านจะป่วยเป็นโรคอะไรนะคะ อย่าละเลยนะคะ ปรึกษาแพทย์ผู้รู้ทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ นอนหลับให้เพียงพอดีมากๆนะคะ แล้วก็แน่นอนที่สุดอยากให้ทุกท่านหันมาสวดมนต์นั่งสมาธิกันนะคะ ช่วยได้ทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกายด้วยเช่นกันนะคะ ร่างกายได้พักผ่อนสมองได้พักผ่อนจิตใจได้มีกำลังนะคะ มีความเพียรนะคะทำทุกวันนะคะ พยายามทำทุกวันกันนะคะ สนับสนุนเรื่องของการ นั่งสมาธิและสวดมนต์ค่ะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในศาสนาใดฝึกนะคะ สวดมนต์ในแบบของท่าน นั่งสมาธิในแบบของท่านทำทุกวันนะคะ เรื่องของโชคลาภและลาภลอยนะคะ ไพ่ใบแรกคือ King of Pentacles นะคะ เหรียญนะ The Empress ไพ่ใหญ่2ใบนะคะ ขอให้ทุกท่านเป็นเศรษฐีนะคะ เจ้าของเงินแสนเงินล้านเลยนะคะ ท่านผู้ใดไม่มีเบอร์ซื้อกับผู้ใหญ่ ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ ท่านผู้ใดที่ฝันเห็นบรรพบุรุษนะคะ มีโอกาสโชคดีแน่นอนกับเรื่องของโชคลาภลาภลอยนะคะขอให้ทุกท่านเป็นเศรษฐีเงินแสนเงินล้านกันนะคะ ลักษณะของคนวันอาทิตย์คือเป็นคนใจกล้า คนตั้งใจสูง คนจิตใจดีนะคะ แต่ข้อเสียคือด้วยความที่เป็นคนตั้งใจเยอะเนี่ยก็จะใจร้อนนะ แต่เชื่อว่าทุกอย่างจะต้องดีเพราะความตั้งใจดีของเรานี่แหละนะคะ แล้วสีที่ดีของคนวันอาทิตย์คือแดงส้มทองชมพู สีไม่ดีคือดำน้ำเงินนะคะ เลขที่ดีคือ 6 12 15 21 นะคะ สุขภาพที่ควรระวังก็คือเรื่องของหัวใจ เรื่องของระบบภายในตาของเราเนี่ยนะคะ แล้วก็เพาะอาหารนะคะ อัญมณีที่เป็นมงคลนะคะ ทับทิมแล้วก็โกเมนนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของท่านที่เกิดในวันที่ 14 กันยายน ขออวยพรให้ท่านมีความสุขคิดสิ่งใดสมปรารถนาร่ำรวยเงินทองสุขทั้งกายสุขทั้งใจทุกๆท่านที่รับชมคลิปด้วยเช่นกันนะคะ มีความสุขสมหวังในสิ่งที่ต้องการนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ เป็นเศรษฐีกันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ